ทีนี้ฉันจะเล่าให้เธอฟังก็คือว่า ไอ้ของที่มันอ้างว่า ตะลึงบึ้งมาถึงสองร้อยกิโลเมตร ที่มันอ้างว่าจะตะลึงบึ้งกระสวยของมันที่บอกว่าจนถึงวัดพระแก้วอะนะ มี แล้วกระสวยของมันที่มันอ้างว่า ตะลึงบึ้งออกไปแล้วประมาณสองร้อยกิโลถึงแค่ชลบุรีถามว่ามีไหมมี เฮ้ยไม่กลัวเหรอ มันไม่มีรหัสเพราะว่ามันซื้อจากประเทศจีน มันไปประเทศจีนตั้งหลายรอบแล้วแล้วก็จีนไม่ให้รหัส อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ มันไม่มีรหัส มันใช้ไม่ได้มันซื้อมาอวดแต่ว่ามันใช้ไม่ได้จีนไม่ให้รหัสคุณพี่จีน คุณพ่อสีของฉันอะ คุณพ่อสีของฉันเอง คุณพ่อสีจิ้นผิงไม่ให้รหัส <laughs> คุณพ่อสีจิ้นผิง รู้ว่าไอ้พวกนี้มันซื้อไปอวดแล้วนิสัยไม่ดี ชอบละลานประเทศเวียดนามชอบละลานประเทศไทยคุณพ่อสีก็เลยไม่ให้รหัส <laughs> แต่มันอยากจะซื้อมันอยากอวดรวยอยากจะซื้อก็ซื้อไป มันเอาตังอเมริกามาซื้อคุณพ่อสีก็รู้คุณพ่อสีก็ขายให้แต่คุณพ่อสีไม่ให้รหัส <laughs> มึง มึง มึงอย่าพูดไปนะเพราะเดี๋ยวเขมรจะน้อยใจ อุ๊ปส์ แล้วเรื่องที่กูพูดไม่ใช่มโนนะกูพูดเรื่องจริงนะ กูพูดเรื่องจริงยังไงให้พวกมึงคิดว่ากูมโน มันเป็นเรื่องจริง <laughs> อืม เป็นไปได้เหรอครับซื้อมาโดยไม่มีรหัสอีควาย ประเทศมหาอำนาจเวลาซื้อยุทโธปกรณ์ที่มึงจะไปถล่มอีกประเทศหนึ่งอ่ะ เขาจะต้องคานไว้โดยการถ้ามึงจะเอาไปทำอะไร มึงถึงจะสามารถมีสิทธิ์ในการที่จะมาเอารหัส มึงเข้าใจยังถ้ามึงจะปกป้องประเทศมึงจากการลุกลานของอเมริกาอย่างเงี้ยเขาก็ให้รหัสมึงไปแต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยจะใช้เพื่อที่จะไปทำลายประเทศข้างบ้านซึ่งก็เป็นลูก เอ่อลูกสาวของกูเช่นกันเขาก็ไม่ให้อีควายเออมึงเนี่ยเกิดทีหลังมึงก็ฟังคนที่เกิดก่อนมึงเชื่อกูดิ ยุทโธปกรณ์ ในพื้นที่เอเชียประเทศแถบเอเชียและประเทศแถบต่างๆแม้แต่อเมริกาเวลาใครซื้อยุทโธปกรณ์สำคัญของอเมริกาเวลา มึงไปซื้ออ่ะมึงก็ได้มาโชว์ว่ามึงมียุทโธปกรณ์นี้แต่เขาไม่ให้รหัสมึงก็ใช้ไม่ได้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสากลและเป็นเรื่องจริง เออและขณะเดียวกันมึงจงรู้ไว้ถ้าไม่รู้ก็รู้ไว้ซะ ยุทโธปกรณ์ใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ให้รหัสกันหรอกค่ะเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาถึงเป็นมหาอำนาจไงผลิตแล้วก็ขาย มึงจะซื้อกูก็ให้แต่ขณะเดียวกันถ้ามึงจะไปต้องไปทำสงครามกับประเทศอะไรมึงต้องมาบอกกูแล้วมาขอกูมาบอกกูแล้วกูก็ให้ ถ้ามึงจะปกป้องประเทศมึงเขาให้แต่ถ้าเกิดมึงใช้เพื่อไปทำลายคนอื่นเขาก็ไม่ให้ และประเทศเราก็วิ่งไปหาภาษีจิ้นผิงไปแล้วไงแล้วนายกรัฐมนตรีเราก็พูดตั้งหลายรอบเออเข้าใจยังนั่นแหละเพราะฉะนั้นสีเขาก็รู้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้กัมพูชามันก็ไปอยู่ภายใต้น้ำใต้ศอกของโดนัลด์ทรัมป์อเมริกาเนี่ยมันก็ อ้างนู่นอ้างนี่ปกครองประเทศไอ้คแมร์ส่วนอีประเทศจีนเนี่ยเออเขาก็เอามึงยังไงวะมึงอ่ะเป็นไอ้พวกวิ่งหมาหมาหลายบ้านนี่หว่าจีนเขาก็เห็นเขาก็ไม่ให้เหมือนกันนั่นแหละและถ้าเกิดเขาจะให้เนี่ยมึงต้องมีเหตุผลในการที่จะบอกว่ามึงจะเอาไปทำอะไร เข้าใจยัง จบอันนี้เป็นความรู้จ้ะและก็เป็นความรู้จริงๆไม่ใช่ความรู้เล่นๆรหัสในการที่จะเอาไปใช้เนี่ยมันต้องแจ้งกันไม่งั้นเนี่ย ประเทศไหนที่เป็นผู้ผลิตอาวุธขายเนี่ยไม่งั้นเขาก็จะซวยสิเขาจะเป็นตำรวจโลกจะเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกเขาก็เป็นไม่ได้จะโดนด่าเสียหมาอีก นึกออกใช่ไหมตามนั้นโอเคจ้ะ ยุทโธปกรณ์ระดับโลก ชาติมหาอำนาจเวลาเขาขายบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เวลาเขาขายเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขหนึ่ง สอง สาม สี่ในการซื้อเขาไม่ใช่ว่าใครอยากจะซื้อก็ซื้อได้ไม่ใช่ นะมันเหมือน เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงนะและที่สำคัญที่สุดอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญหลักๆอาวุธใหญ่นะคะจรวยจรวดอะไรเงี้ยเวลาจะซื้อเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขไม่ใช่ว่าจู่ๆมันเหมือนกับโรเล็กซ์ เวลามึงจะซื้อเนี่ยมึงจู่ๆขายยาบ้าได้แล้วมึงจะเข้าไปที่โรเล็กเพื่อไปซื้อของไม่ได้เขาไม่ให้มึงเข้าเขากันมึงตั้งแต่หน้าประตูเขาไม่ให้มึงเข้าเพราะว่ามึงไม่มีการสะสมแต้มว่ามึงเคยซื้ออะไรของโรเล็กมาก่อนมึงจะซื้อไม่ได้เต็มที่ถ้ามึงจะซื้อได้มึงก็ไปซื้อของเถื่อน หรือไม่ก็คือไปซื้อของปลอม เข้าใจไหมคะไอ้พวก ไอ้พวกไอ้พวกอะไรไอ้พวกเศรษฐีทรงเออ่ะเออ เศรษฐีทรงเอเวลาใส่มึงอย่าคิดว่านั่นของจริง เพราะว่าทรงเอส่วนใหญ่มันเข้าไปที่สถาบันโรเล็กไม่ได้ ขนาด Hermès เนี่ยมึงจะเข้าไปเนี่ยมึงต้องมี port ในนั้นก่อนเออมึงถึงจะเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อได้ไม่ใช่จู่ๆมึงเนี่ย แต่งผ้าคีริ้วไปเข้าไปเขาไม่ได้ให้เข้านะเขามีจำกัดบริเวณจำกัดคนเข้าได้ครั้งละสิบคนเข้าได้ครั้งละห้าคน นะกูจะบอกมึงให้ช็อปใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เออที่กูรู้ว่ากูเข้ามาแล้วไงเออ ทำไมล่ะเขาก็ไม่ให้กูเข้าเหมือนกัน <laughs> คือเวลาจะเข้าเนี่ยมึงต้องมี port ว่ามึงเคยซื้อเข้าใจไหม <laughs> สะสมมาเรื่อยๆจู่ๆมึงอยากมึงมีตังสี่แสนมึงอยากจะไปซื้อโรเล็ก <laughs> มึงจะเข้าไปปุ๊บอ๋อมึงเคยซื้อหรือยังมันจะต้องมี port portfolio แสดงตัวก่อนมึงเข้าใจไหมเอออันนี้กูก็เล่าให้มึงฟังตามนั้นแหละแต่กูไม่อยากใส่นาฬิกงนาฬิกาอะไรพวกนี้หรอกเออกูไม่อยากชอบหรอกกูไม่ได้อยากใส่แต่นาฬิกาพวกนี้มันจำนำได้ มึงซื้อมาสี่แสนจำนำได้สองแสนห้าซื้อมาสี่แสนจำนำได้สามแสนแปด ซื้อมาสองแสนจำนำได้แสนแปดประมาณอย่างนี้เข้าใจไหมคะเออนั่นแหละ มันก็เหมือนกันน่ะเวลามึงจะไปซื้อยุทโธปกรณ์ของประเทศจีนของประเทศรัสเซียของประเทศอเมริกาของประเทศสวีเดนเขาต้องดู portfolio มึงก่อนว่าอ๋อ มึงเคยซื้ออ่าอย่างเช่นเราเคยซื้อกริปเพนที่ประเทศสวีเดน พอเราจะซื้ออีกสวีเดนก็บอกเอาไปเลยเพราะเรามี port แล้วเข้าใจยังเออเรามีประวัติ แต่เขมรเนี่ยบอกไปบอกจู่ๆบอกว่าเออกูมีตังค์นะตอนนี้กูเป็นสแกมเมอร์กูรวยมาจากอะไรก็ไม่รู้แต่กูอยากจะซื้อกริปเพนสวีเดนก็บอกว่ากูไม่ขาย สวีเดนไม่ได้ขายกริปเพนให้กับประเทศเขมรนะ <laughs> มันไม่มีประวัติ <laughs> เออ เรื่องที่กูเล่าเป็นเรื่องจริงกูอาจจะเล่าแล้วมึงดูตลกแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงมึงเข้าใจที่พูดนี่ไหม วันก่อน เธออยู่เธอดูฉันอยู่หรือเปล่าแอนนี่บลูควันก่อนฉันเจอคุณแม่แอนนี่บลูค เธอรู้จักแอนนี่บลูคไหม ใครรู้จักแอนนี่บลูคกดหนึ่งมาหน่อยสิเธอจำแอนนี่บลูคได้ไหมแอนนี่ แอนนี่บลูคสาวลำปาง เออแอนนี่บลูค วันก่อนฉันเจอแอนนี่บลูคนางมาไลฟ์สดขายของกับฉันที่แท็ก ที่ที่เอ่อที่ไลฟ์ของแท็กใช่ไหมคะแอนนี่บลูคบอกว่า นางเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าสกินแคร์ใหม่ตัวหนึ่ง เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนพรีเซนเตอร์จากโยโกะมาเป็นเธอ เธอก็เลยรับงานพรีเซนเตอร์นี้หนึ่งปี นางก็เลยขอกับเจ้าของสกินแคร์สปินคนทนเอ่อเจ้านั้นว่า ขอได้ไหมคือ ขอไปขายของกับดรมาริกากับแท็กพระรันยู สินค้าเขาก็เขาก็ไปซื้อเวลาแล้วก็มาขายของ แอนนี่บลูคเขาบอกว่า เขาบอกว่า สารภาพเลยนะเจ้าคือที่ไปขอไปขอเจ้าของสินค้า ไปขอเจ้าของสินค้าเพื่อมา present ในรายการดรมาริกาเพราะว่า ข้าเจ้าเป็น เอฟ ซี ดรมาริกาวะ แอนนี่บลูคเขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ดรมาริกาเขาอยากมาเจอดรมาริกาตัวเป็นๆแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาก็แต่งหน้าแต่งหน้าอยู่เขาก็ตะโกนถามฉันว่า เออตอนแรกเขาก็ไม่กล้าถามนะเขาคงคิดว่าฉันดุอะไรเงี้ยฉันก็พูดไป อีกแป๊บหนึ่งนั่งประมาณสามนาทีเขาก็กล้าถามเขาถามว่าเขาถามจริงๆว่าหัวสมองของดรมาริกาเนี่ย ทำไมถึงเป็น encyclopedia ทำไมถึงเป็นหอสมุดแห่งชาติจังเลยคือกินอะไรเข้าไปแล้วเป็นยังไงทำไมถึงมีคลังสมองข้อมูลพรั่งพรูออกมาเยอะมากเลยเขาถามฉันอย่างนี้จริงๆเออสาบานได้เขาถามฉันอย่างเงี้ยแอนนี่บรูคเขาถามฉันอย่างเงี้ยฉันก็บอกว่า อ๋อ ฉันก็ไม่ได้กินอะไรเข้าไปนะฉันก็กินเหมือนเธอนั่นแหละแล้วฉันก็ไม่ได้เข้าหอสมุดอะไรมากมายนักหรอก ตอนสมัยฉันเป็นเลขานุการรัฐมนตรีวัฒนธรรม แทนที่จะต้องไปดูแลหอสมุดแห่งชาติกูยังไม่ได้ไปเลย <laughs> เออกูก็เข้าหอสมุดตอนที่กูเป็นเลขารัฐมนตรีเท่านั้นแหละตอนสมัยนู้น เขาบอกถามว่าฉันกินอะไรเข้าไปทำไมถึงมีคลังสมองข้อมูลเยอะแยะกูบอกว่าอ๋อ มึงรู้จักอากูไหม กู search อากู <laughs> กูก็ search อากูนั่นแหละ เออ กูชอบกูชอบแอนนี่บลูคมันเป็นสาวลำปางที่สวยผิวดี ถ้ามันขายอะไรเธอก็ไปซื้อมันด้วยนะแอนนี่บลูกอะตอนนี้นางเป็นพรีเซนเตอร์มาขายสินค้าออนไลน์นางสู้ชีวิตลูกชายนางฉลาดมากอัจฉริยะคนหนึ่ง ถ้าเกิดนางมีเงินดีๆแล้วนางก็ดูแลลูกดีมากอยู่แล้วอะแล้วลูกนางอัจฉริยะเลยนะลูกนางสมองอัจฉริยะและเป็นคนที่ อี คิว ไอ คิว ดีมากอะ นางเลี้ยงลูกดีมากอะเท่ากับลูกของนางจะเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตเป็นเด็กเจนอัลฟาที่จะเป็นอนาคตของชาติเลยลูกของแอนนี่บลูคอะ อืม เขาเลี้ยงลูกดีมาก จริงๆ เขาเป็นคนดีนะ เลี้ยงลูกดีเป็นคนดีมาก พวกมึง <laughs> นี่ถ้าเกิดกูไม่ปักตะกร้าเนี่ย คนดูจะทะลุเป็นหมื่นเลยนะ แต่กูไม่สนใจคนดูเป็นหมื่นหรอก ฉันสนใจคนดูเล็กๆน้อยๆที่ซื้อของฉันมากกว่า เออ แท็กพระรันยูไปไหน วันนี้เป็นวันหยุดจ้า วันนี้เป็นวันหยุด เพิ่มตะกร้าแว่นหน่อยไม่มี มึงไปซื้อที่อื่นเลยตะกร้าแว่นน่ะ เธอ ครีมพรีเมียมคอลลาเจนของฉันน่ะ หนึ่งกระป๋อง เอ้ยขอโทษ หนึ่งกระปุก หนึ่งกระปุกครีมพรีเมียมคอลลาเจน จาก เก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ วันนี้โปรข้ามภพข้ามแดนข้ามชาติข้ามปี โปรเดือนธันวาคม เป็นลดตัดออกไป สองร้อย เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ประหยัดไป สองร้อย อ่ะ เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเธอซื้อหนึ่งกระปุก ฉันแถมสบู่แดงแก้ฝ้าให้ก้อนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเธอซื้อสองกระปุก ตัดสบู่แดงออกไปอย่าลืม อย่าจำมัน ฉันจะแถมครีมให้อีกหนึ่งกระปุก <laughs> ก็ตอนนี้กูก็หลายกระป๋องแล้วไหมล่ะ ถ้าเธอซื้อครีมพรีเมียมคอลลาเจนของฉันนะคะ ซื้อสองกระปุก ฉันจะแถมครีมให้อีกหนึ่งกระปุก ซื้อสองได้สาม ซื้อสองได้สาม กดไปสองนะ เธอจะได้สามทันที จากราคาที่ลดแล้วลดอีก แถมอีก จากราคาที่ลดแล้วก็แถมอีก กดไปสองแถมหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเธอกดไปหนึ่งไม่เป็นไร เธอจ่ายเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ฉันจะหาสบู่แดงแถมให้เธอ ซื้อสองแถมหนึ่งจ้า เจลินดา ลินดาซื้อไปเยอะแล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะ เออ เก็บเงินเก็บทองไว้ดูแลลูกผัวมั่งจินดา ลินดา อืม เออ ให้คนอื่นซื้อมั่งนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งเป็นโปรโมชั่นจากดรมาริกาช็อปจ้า เดี๋ยวฉันขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวฉันขออนุญาตก่อนนะ ลินดา ลินดา ตอนที่เธอสั่งที่บ้านเขียวเธอวงเล็บด้วยนะ ว่าดรมาริกาจะ ฝากปฏิทินไปให้ พอดีฉันมีปฏิทินอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยอัน มีปฏิทินอยู่สองร้อยอัน อืม ไม่ใช่ปฏิทินอีโรติก แม่โขงอะไรหรอกไม่มี เป็นปฏิทินดีๆนี่แหละ อันใหญ่มาก แล้วทีนี้เนี่ย มันเอ่อ มันใส่ไปในกล่องสินค้าไม่ได้ มันจะต้องให้ต่างหาก ฉันก็เลยเก็บไว้แจก ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดเธอจะเอาเนี่ย ถ้าใครอยากได้ปฏิทิน เธอโน้ตมาด้วยว่า อยากได้ปฏิทินค่ะ อยากได้ปฏิทินค่ะ เราจะต้องส่งให้คุณแยกต่างหาก แล้วก็ต้องจ่ายค่าส่งให้เธอด้วย เธอรู้ไหม เออ คือจะต้องหากล่องใส่พิเศษให้เธอเลยอ่ะ คือปฏิทินมันยาวอ่ะ ใส่ไม่ได้ เวลาจะพับมันก็ไม่ได้มันหัก ปฏิทินใหญ่มากอ่ะ พอดีเขาอยากจะเอามารีวิวที่ฉัน แต่ว่าฉันไม่รับรีวิว เพราะว่ากลัวปัญหาอะไรต่างๆ ฉันก็เลยรับซื้อเขา <laughs> เสือกซื้อเขาอีห่า ซื้อเขามาสองร้อย สองร้อยเล่ม ซื้อเขามาสองร้อยเล่ม แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอา ไม่กล้าขาย แต่ว่าจะม้วนแจกให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เดี๋ยวจะแจกค่ะ เออ ใครซื้อของมาแล้วอยากได้ปฏิทินนะ โน้ตมาด้วยว่าสนใจปฏิทินอยากได้ปฏิทิน แล้วเดี๋ยวโน้ตมาแค่นั้นแหละ ใครที่ซื้อของบ่อยๆ เธอจะรู้รู้อยู่แล้วว่าโน้ตอย่างไรนะ โน้ตมาในคำสั่งซื้อ แล้วเดี๋ยวฉันจะให้ทีมงานเนี่ย เอ่อ หาวิธีส่งปฏิทินไปให้เธอนะ เออ เออ อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ ต้องชื่นชมกระทรวงการต่างประเทศนะ กระทรวงการต่างประเทศยุคปัจจุบันนี้โดยรัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้วอ่ะเขาเนี่ย active ถึงพริกถึงขิงถึงคนถึงพริกถึงข่ามากต้องปรบมือให้แกจริงไม่ว่าจะเป็นเวทีสหประชาชาติไม่ว่าจะเป็นเวทีออตโตวาไม่ว่าจะเป็นเวทีเกี่ยวกับการเรียกทูตมาแจงย้ำว่าประเทศไทยปฏิบัติทางการทหารเนี่ยจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนจุดยืนในเรื่องเกี่ยวกับการลุกลานประเทศอื่น ประเทศเล็กๆเสือกมีอำนาจวาสนามานั่งมานั่งเล็กลุกลานประเทศใหญ่ๆอย่างประเทศไทยอีกระจอกเอ้ย เอ่อประโยคคำว่าอีกระจอกเอ้ยเนี่ยดร.มัลลิกาเป็นคนพูดเองนะคะไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีกตเขาไม่ได้พูดกูพูดเองรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้พูด คำสร้อยคำแสงทั้งหลายที่ดรมัลลิกาพูดกูรับผิดชอบเองกูพูดเองอืออีประเทศเขมรอีกระจอกเอ้ย
และอันวาอิบราฮิมส่งสัญญาณว่าครั้งนี้
ถ้ารู้ว่าใช้
อนุทินชาญวีรกูลประกาศแล้วการสู้รบกับกัมพูชาครั้งนี้ไม่สน Joint Declaration ไม่ต้องแจ้งต่อประธานาธิบดีทรัมป์และอันวาอิบราฮิมส่งสัญญาณว่าครั้งนี้ประเทศไทยจะดำเนินการกับคู่กรณีคือกัมพูชาโดยปราศจากประเทศที่สามแนวทางนี้แตกต่างจากข้อเสนอของผู้นำพรรคฝ่ายค้านพรรคประชาชนแค่ไหน นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยท่าทีแข็งกร้าวต่อสถานการณ์สู้รบกับกัมพูชาระลอกใหม่ที่ปะทุขึ้นนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม เมื่อถามถึงแถลงการร่วม Joint Declaration ที่ทำไว้เมื่อเดือนตุลาคม อนุทินตอบว่าจำไม่ได้แล้ว เมื่อถามว่าต้องแจ้งโดนัลด์ทรัมป์และอันวาอิบราฮิมหรือไม่ อนุทินตอบว่าไม่ต้องคุย เมื่อถามว่าถ้าไม่แจ้งทรัมป์จะกระทบต่อการเจรจาภาษีหรือไม่ อนุทินตอบทันควันว่าไม่กังวลเลย และหากทรัมป์หรืออันวาที่เป็นสักขีพยานต่อแถลงการร่วมที่ควรจะนำไปสู่สันติภาพไทยกัมพูชา อเมริกาและมาเลเซียก็ควรไปบอกกับประเทศที่เป็นฝ่ายรุกรานไทย ไม่ใช่มาบอกให้ประเทศไทยต้องอดทน เพราะมันเลยเวลานั้นมาแล้วสำหรับปฏิบัติการทางทหารต่อกัมพูชาที่นายกรัฐมนตรีประกาศเพียงว่าจะดำเนินการทุกอย่างที่จำเป็น เมื่อสื่อถามถึงยุทธศาสตร์ อนุทินย้ำว่าเรื่องกระบวนการยุทธวิธีเหล่านี้เป็นความลับไม่ควรสาวไส้ให้กากิน ด้วยการเปิดเผยให้ศัตรูรับรู้ แต่สำหรับหัวหน้าพรรคประชาชนคือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านชี้ว่าการรบเพื่อปกป้องประชาชนและรับมือภัยคุกคามนอกประเทศเป็นความชอบธรรมของไทย แต่การรบเพียงอย่างเดียวจบปัญหาไม่เสร็จเด็ดขาด และต้องระวังไทยตกหลุมพรางกัมพูชาในสงครามข่าวสารด้วย จึงเสนอสามแนวทางต่อรัฐบาลในสามแนวรบที่ไทยต้องเผชิญ แนวรบทางทหารสอดคล้องกับที่รัฐบาลประกาศไปแล้ว คือรบอย่างเต็มกำลัง มุ่งทำลายเป้าหมายทางทหาร เพื่อขจัดขีดความสามารถในการรบของกัมพูชา แนวรบข่าวสาร กระทรวงต่างประเทศต้องเร่งชี้แจงกับประชาคมโลกว่าไทยมีความชอบธรรมในการปกป้องตนเอง และการรบของไทย โจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหาร ดังที่กองทัพเน้นย้ำมาโดยตลอด แนวรบโลกล้อมกัมพูชา ด้วยการปราบสแกมเมอร์ รัฐบาลต้องไปให้สุดซอย ถอนรากถอนโคนขบวนการ
สรุปเลยนะคะทุกคน เป้าหมายคือกองทัพบกจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพยึดความสามารถ สิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนาน เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเรา คำพูดนี้เป็นของพลเอก ชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบก แปด ธันวาคม สองห้าหกแปด ทวนอีกครั้งนะคะ เป้าหมายคือกองทัพบก จะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนาน เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานเรา พลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เสนาธิการทหารบก ประกาศให้ทราบทั่วกัน เสนาธิการทหารบกเนี่ย ระดับพลเอกเนี่ย เป็นระดับหนึ่ง ใน ระดับ เสือตัว เอกเอก ของกองทัพ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในระดับนายพลผู้บริหารน่ะเสนาธิการทหารบกเนาะแม้คำพูดนี้ไม่ได้ออกมาจากปากของผู้บัญชาการทหารบก แต่ว่าออกมาจากปากของเสนาธิการทหารบก ก็ถือว่า เป็นความขลัง อย่างที่สุด นะคะบันทึกไว้ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก สิบแปด ขอโทษ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้กูก็ตาลายเนาะมันก็ดึกแล้วตีสองกูก็ตาลายบ้างเลยอะไรแลก็ตาลายเนาะ โอ้ยใครจะมานั่งไลฟ์จนถึงตีสองวะอีนี่กูก็ตาลายแหละ พวกเธอ ถ้าพวกเธอสงสัยว่าทำไมดร.มัลลิกา จึงเป็นคนสวยนะ แล้วก็ดร.มัลลิกาทำไมถึงร่างกายแข็งแรงมึงนอนตีสองนอนตีสาม แล้วมึงตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วมึงเฟรชเฉยเลยสดชื่นเฉยเลยเป็นเพราะอะไร น้ำมันอะโวคาโด ตัวนี้ เป็น softgel น้ำมันอะโวคาโดที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือน้ำมันอะโวคาโดออร์แกนิกที่มาจากนิวซีแลนด์หีบน้ำมันมาจากนิวซีแลนด์มี ไอ พี โอ นำเข้า และ packaging เป็นแบรนด์แอนด์อะโวคาโดและตัวนี้ดร.มัลลิกากินมาสองปีหลับดีชิบหาย มันช่วย boost ร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมร่างกายได้สมรรถนะเพิ่มฮอร์โมนเพิ่มคอลลาเจนน้ำมันอะโวคาโดตัวนี้เวลากินวันละสองเม็ดสองเม็ดก่อนนอนทำให้ดร.มัลลิกาหลับลึก หลับดีหลับตดหลับตดหลับลึกหลับลึกในลักษณะของธรรมชาติบำบัด